ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปต่อสู้ศึกวิญญาจารย์ เอส หนึ่ง ศึกระดับสูง ด้วย comp ทีมไฟกับปู่ใบ อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละคร ไอ ดี นี้นะฮะก็อยู่ที่เลเวลสี่สิบสี่คะแนน สองแสนสามหมื่น ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นและจัดของยังไงใส่วงแหวนอะไรงั้นก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยและสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม เซเว่น ไนน์ ทู Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถูกแบบสุดๆและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับ ไอ ดี นี้ที่ผมจะมาทดสอบการต่อสู้นะฮะเลเวลของตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ คะแนน สองแสนสามหมื่น อันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับ สี่ อันนี้ผมเล่นเป็นสายดองนะครับแล้วก็เติมมาละ เก้าสิบเก้า บาทเนาะ comp ทีมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นทีม meta ที่น่าจะหาตัวละครกันได้คือเป็นตัวละครยอดฮิตอะแต่แค่ทีมนี้เราจะเพิ่มเติมมาก็คือปู่ใบนะครับหมิงเซินจี้แต่ละตัวละครนะครับถ้าเป็นหมาหงจิ้นเนี่ยผมก็จะใส่เป็นวงแหวน สองสองหนึ่งหนึ่ง แมงป่องทั้งวงหนึ่งและวงสองแล้วก็สัตว์ร้ายวงที่สามแล้วก็วงที่สี่ตีว่าสองสองหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับตัวละครถัดมาหลิวเอ้อหลงผมก็จะใส่เป็นแมลงชั่วสองหนึ่งสองสองนะครับอืมตัวที่สามนะครับหั่วอู่ ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งจริงๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยเนาะตัวละครที่สามนะครับมานะศูนย์ผมก็จะใส่วิญญาณยุทธเป็นหนึ่ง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 จริงๆอยากจะเปลี่ยนสองแหละแต่สองยังไม่มีนะครับต้องเลเวลสี่สิบเจ็ดก่อนถึงจะปลดล็อกให้เราสามารถไปฟาร์มวงแหวนได้ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะตัวละครที่ห้านะครับมิงซันจี้ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็น key หลักนะครับที่จะทำให้ comp ทีมของเราเนี่ย สู้กับคนอื่นได้เนาะวิญญาณยุทธที่ใส่นะฮะก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งเพราะเราก็จะเอาผลของการกลายร่างอยู่แล้วก็ skill แรกจะทำให้ศัตรูติดใบแล้วก็เป็นใบแบบหมู่ด้วยนะก็มีโอกาสติดค่อนข้างสูงนอกจากดวงเกลือจะตัดก็อาจจะไม่ติดก็ได้หนิงเฟิงจื้อตัวนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งวงแหวนอีกระดับหนึ่งอ่ะยังไม่เปิดปลดล็อกเนาะก็เลยต้องใช้หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปก่อนแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแต่ละตัวละครวงแหวนเนี่ยยังไม่ สองหมื่น ปีทั้งหมดยกตัวอย่างนะครับถ้าจะให้หลิวเอ้อหลงโหดๆเนี่ยเราต้องอัปเกรดขึ้นสู่สองดาวแดงคือ skill ของเขาจะรัวมากนะครับถ้าไม่ตายเนี่ยออกโคตรรัวเลยสองดาวแดงกว่าจะถึงนี่ยากนะ ส่วนหมาของจิ้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ต้องเป็นสี่ดาวเนาะสี่ดาวเหลืองนะครับยังพอทุรุถ่ายไปได้อยู่ส่วนถ้าเป็นหั่วอู่นะครับสามดาวก็ยังพอใช้ได้นะ พื้นฐานอืมถึงแม้ว่าจะเล่นลำบากก็เถอะส่วนการต่อสู้จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับการต่อสู้แบบนี้หลักๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงเลยนะครับ <laughs> เลเวลสี่สี่เจอคนข้ามเซิร์ฟ ดูเจอเลเวลสี่เก้าอ่ะเอาอะไรไปสู้แค่พลังเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะ ผมว่าถ้าสี่เก้าเนี่ยพลังอย่างต่ำๆเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าหกแสนนะครับ อย่างนี้แล้วเราจะสู้ยังไงอ่ะ ก็สู้ยากอีก เฮ้ย
地狱魍魉。
เล็ง turn ใช่ไหม เล็ง turn เล็งไป
雨燕正在翱翔。
เออ เล็งได้เล็งไปนะครับปล่อยไปก่อน เอาแล้วงานมาติดมือหมดไหม โอ้ยติดมือตัวหลักด้วย
你逃得掉吗？
อืมเล็งบ้าง วางบ่อเข้าไปครับ ทำไมเอฟเฟกต์มันหาย <laughs> เอฟเฟกต์วางบ่อหายเฉย อัปเกรดพลังนะครับเจอแผดเผาไป แผดเผาแล้วไง แผดเผาแล้วไง มาศูนย์เออตีมา ตีได้ตีไป
万劫
กายล่างแป๊บ ติดเผาทุกตัวเลยเนี่ยฝั่งตรงข้าม ต้องสกิดสกิดสกิด อ่ะเอาเป็นมานาศูนย์แล้วกัน
万圣之念，
ชึง เดี๋ยวเราจะใบ้ตัวนี้แล้วกันนะ ถังห่าวใช่ไหมติดป้ายไป ยอมแพ้เฉย สี่เก้านะครับ <laughs> สู้ยากเกินนะครับอืม อือหือรอบนี้เจอเลเวลสี่เก้านะเอาอีกแล้วนะครับ ไม่เห็นใจเซิร์ฟใหม่เลยไม่มีความ balance มีชาร์จด้วยงั้นมึนงงไปก่อน นิ่งหลงหลง ชืบ
万劫不复。你的影子已经背叛了你。
แล้วก็ skill
流转吧，七宝光华。
มานะศูนย์ ใบไปซะ นิ่งหลงหลง นิ่งหลงหลงเหรอ
化为灰烬吧！
นิ่งหลงหลงเจอเผาแน่
万圣之念。
บอกเลยมีไส้แตก เผาไหม้กี่สแต็กเนี่ย อ่าหั่วอู่หั่วอู่ไป หั่วอู่ไม่ติดใบ งั้นเพิ่ม damage ไปแล้วกันนะ
你的影子已经背叛了你。
ตายไปซะ บึ้ม บึ้ม สู้กับคนที่มีต่างระดับ ตายไปซะหั่วอู่
不需要技巧。
ยังดื้ออีก งั้นตายไปตาเออ
赤剑灼烧。
ได้เรื่องสิอย่างเงี้ย ได้เรื่องสิอย่างเงี้ย เจอตัวเดียว <laughs> ได้เรื่องสิอย่างเงี้ยตายไหม เออ ตายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ของเขาโกรธแล้ว เขาโกรธแล้วเราฮิวไปก่อน
吧，七宝光华。
บึ้ม เน้นยื้อ รอใบ เออ ตัว damage เราไปแล้วนะครับ
你逃得掉吗？
หนึ่งตัวแต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
踏入深渊。
ใบไปก่อน วางบ่อมาแล้ว วางบ่อใช่ไหม
火烧之之爆裂吧！
วางบ่อใช่ไหม โอ้แล้วบ่อโคตรแรง อือ
七宝玲珑心。
对付你不需要技巧。
โหตีไม่เข้าเลยฮะ
把你变成焦炭！
ตายไหมล่ะ แรงไม่พอ skill
烈焰沸腾！
เฮ้ยเอาอะไรไปสู้ <laughs> จับคู่เจออย่างนี้ฆ่ากันดีกว่า รอบนี้เจอมังกรฟ้า ส่วนใหญ่น่าจะไม่เจอคนในเซิร์ฟนะ
化为灰烬吧！
เอาอีกแล้วเปิด buff เล่าร้อน มันก็มึนไปก่อน มึนเพื่อให้เราเราได้เล่นนะครับ ถังซานว่าไง ถังซาน คิดเยอะอีกแล้ว ชึง
妖红。
กายล่างครับอ้าวโดนใบเฉย กลายเป็นตีฟรีเลยฮะ ถังซานยังเดือด อืม ดวงเกิดจัด เอา skill มา เราวางบ่อไปแล้ว หั่วอู่ เร่ง turn อ่ะ damage ไป โอ้ใบไปสองตัวนะครับ ตัวหลักด้วยถือว่าได้อยู่ ที่เหลือก็ตามยถากรรมแล้วกัน เพิ่ม damage หมาหงจิ้น เล็ง turn มา เล็ง turn ไป เล็ง turn ไปอีก
正在翱翔。
เปิดโล่นะครับ ของจริง อย่างเงี้ยของจริง ใบอะหลิวเออหลง โอเค อย่างดีฮะที่ติดมึนงง ลองเอาติดมึนงงมาไหมอ่ะ
机关不尽，克敌不休。
เออ ไฟของหมาของจินไม่มีด้วยนะครับ จะทำ damage ยังไงล่ะนี่ งานครับงาน อ๋อ skill มา เราจะได้ติดมึนงง ชึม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 
灼烧之之破裂吧！
โอ้เขาเอา skill ลด speed มานะครับ เผาไปรัวๆอย่างเงี้ย เตะตัวนี้แหละ damage สูงขึ้นนะครับ ใช้อาวุธลับเฉย
你的影子已经背叛了
ใช้อาวุธลับเฉย อืม มีใบใช่ไหม ใบรอบหน้าได้อ่ะหมาของจิ้น
你。流转，七宝光华。
หั่วอู่ไปแล้วนะครับ
把你变成焦炭！
ชึงชึง ดูก่อนว่าเราจะใบตัวไหน ใบถังซาน หลิวเอ้อหลง อ่ะ หลิวโอหลงนี่แหละ ติดป้ายไปซะ จริงๆให้หั่วอู่ปล่อย skill น่าจะได้ลุ้นมึนงง แต่หั่วอู่ไม่สี่ดาวไง ก็น่าจะลุ้นยากอยู่ดีนะครับ โอกาสติดมึนงง
化为灰烬吧！
แต่มึนไปซะ ไม่เนาะ ไม่เนาะ ถังซานอาวุธลับว่าไง
诸葛神弩，
ยิงมาแล้วครับ เราจะปล่อย skill โอเค
你逃得掉吗？
ชึบ ไม่ติดสถานะครับผม <laughs> ไม่ติดสถานะ
万圣灭。
เล่นเกรดไปก่อนแล้วกัน ชึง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  ตายไปซะทางซาน ปั๊ม ได้เล่นอยู่อย่างเงี้ย รับ damage มากขึ้น
机关不尽，克敌不休。
จึง สวยงามใบต่อครับ
踏入深渊。
万鬼哭嚎！
เปิด damage แล้ว แล้วพร้อมที่จะระเบิด ตุ้ม แล้วพร้อมที่จะระเบิด ตุ้ม เราพร้อมที่จะระเบิด ตุ้ม เราพร้อมที่จะระเบิดกายร่างไปก่อน
就是万劫不复。
เออ เราพร้อมที่จะระเบิด แต่ฮิวมาก่อน อื้อ ได้แค่ตีธรรมดาครับใช่ไหม
你的影子已经背叛了你，这
ใบไปอีกไม่ติดใบแล้วแย่แล้วเพื่อนๆ คือถ้าเราฆ่าอาวุธลับถังซานมันก็ ต้องฆ่าแล้วล่ะ จังหวะนี้ได้เวลาฆ่าก็ต้องฆ่านะครับ เผาเที่ยวเผาหมู่
这就是万劫不复，地狱魍魉。
โดนจับด้วยนะครับ แย่แล้ว
流转吧，七宝光华。这就是万劫不复。
สวยงาม ติดใบไปสักสองเทิร์น ดูซิจะเล่นยังไง เราก็ติดพนักการครับ <laughs> เราจะไม่ต่างกัน อายไปซะ
你逃得掉吗？
คุยเมย ชึบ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  แผดเผา ดี ชึบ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 
你的影子已经背叛了你。
ใบสองเทิร์น ถึงเวลาลงทันแล้วสินะ ลูกไฟเยอะแล้วไง บึ้ม สักสองทีอีกทีนึง โอ้โห ไม่ติด อ๋อ ติด ติดอยู่ทีที่สอง อย่างนี้แหละ สวยงาม
对付女人不需要技巧。
กุยเมยอ๋อ กุยเมยไปก่อน
赤焰灼烧。
บึ้ม มืนไป ไม่ต้องเล่น ซึ่งนี่แหละครับก็คือการต่อสู้หลังจากที่เราไปสู้มา สามสิบห้า รอบ ถ้าถามว่าทำไมสู้ สามสิบห้า รอบ เพราะว่าเอา quest season เราเอาตาเกียรติยศนะครับ <laughs> สู้โคตรยาก เจอแต่เลเวล สี่เก้าสี่แปด แล้วก็ตัวละครที่มีดาวเยอะ ถ้าเลเวลใกล้เคียงกันส่วนใหญ่ก็น่าจะสู้ได้แหละ ที่มีความต่างในการต่อสู้นี้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ speed speed ถ้าเราได้ออกก่อนนะเนี่ยจะเล่นได้ง่าย แต่ถ้า speed ออกช้ากว่า โอกาสโดนสวนก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง speed เนี่ยก็จะหาได้จากหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะต้องเท่านี้ก่อนนะฮะ ส่วนเหรียญเกียรติยศที่เราได้มา ไอ ดี นี้ผมก็น่าจะต้องเก็บไว้ซื้อวงแหวนจำลอง ห้าหมื่น ปีเอามาใช้ แต่อาจจะได้มาก่อนนะครับ ส่วนอันที่เหลือเนี่ยน่าจะซื้ออันนี้มาหน่อยนึงแล้วกันเนาะ เหลือไปแค่พันห้า เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า ในกล่องเนี้ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ที่หวังเลยก็จะเป็นนี่ฮะไส้กรอกดูสีชมพูด้วย โอกาสออกน่าจะยากใช้ไป อ๋อต้องรูดต้องรูดลืมลืมลืม งั้นเรารูดหมดเลยแล้วกันนะฮะ ยืนยันไป นี่ก็คือของที่เราได้อะ <laughs> โอ้ยอย่างช้ำสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย